อุ้ยฮิวทีเพื่อน ฮิวทีกับเพื่อน นั่นฮิวไว้นั่นด้วยฮิวไว้นั่นด้วย อุ้ยเดือนนี้ ถ่ายคลิปอยู่อ่ะโอเค อุ้ยมันเฮ้ยขอของเดอะฮักนะ อุ้ยใครเจ็บบ้างครับตอนนี้กูงงมากเลยอ่ะขอของเดอะฮักนะ เฮ้ยหิวหน่อยจะตายตายแน่เฮ้ยตายแน่ ตายแน่นอนอย่างเงี้ยหิวหน่อยครับ เดี๋ยวครับเกือบโดน ใครก็ได้ขอ RS หนึ่งกระบอกดีอยากใช้มากเลยตอนนี้ใครก็ได้ขอ RS หนึ่งกระบอกเดี๋ยวคืน ขอ RS หนึ่งกระบอกเดี๋ยวคืน เฮ้ยขอมอสขอ RS หนึ่งกระบอกเดี๋ยวคืน มอส ขอ RS หนึ่งกระบอกเดี๋ยวคืน ยิ้มหน่อยจริงๆมอส โอเคเดี๋ยวดิมึงก็เอ้ย ไอ้เชี่ยมอสไปเลยพ่อตาย เออลืมออกเข้าใหม่ก่อน ไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่กระตุก มอสออกแป๊บนึงนะถูก มันค้างมันซ่าเลยหน้าจอซ่า โอเคจะมาแล้ว มาแล้วมอส พวกมึงยิงกันเสร็จแล้วเหรอเนี่ย ไหนมอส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 อยู่ไหน อุ้ยเกือบโดนมึงเลย พูด อุ้ยใครยิงกูวะฮิวทีครับเพื่อน ฮิวหน่อยครับเพื่อน จะตายครับเพื่อน ขอของนะขอของนะฮิวหน่อยครับพี่ ฮิวหน่อยครับพี่กูจะตายหาแล้วครับพี่ ฮิวหน่อยครับพี่กูจะตายหาแล้ว กูดครับผมขอบคุณมากครับ
เวลาของคุณใกล้จะหมดแล้ว กรุณาเติมเงินด้วยค่ะ
ฮิวหน่อยครับฮิวหน่อยครับเพื่อนแล้วกูของไม่ได้แล้วเนาะ ขอของดิ ขอดิ ตายแล้วฮิวหน่อยฮิวหน่อย มอสฮิวทีขาหัก มอสฮิวทีขาหัก โอ้ใจ